สวัสดีค่ะ คุณแม่พี่กอย เป็นยังไงบ้างคะ ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะคุ้มครองแล้วก็รักษาเสริมกำลังคุณแม่นะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็หายป่วยไวๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พระเจ้าทรงรักคุณแม่นะคะ
เอเมนขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ ชื่อสิริพรค่ะ ลูกปู
<laughs> หาเสียงหาเสียงลูกปูลูกปูนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกปู ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะคุณบุตรค่ะทักทายแม่พี่หน่อย
สวัสดีค่ะคุณยายสบายดีไหมคะ
เดี๋ยวไม่ค่อยแข็งแรงตอนนี้
ขอ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะคุณยายไม่ต้องห่วงพี่กอยอยู่ตรงนี้สบายดีค่ะ ว่างๆจะไปเยี่ยมคุณยายนะคะ
สวยตลอด
ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
ลูกสาวสวยตลอด
ลูกสาวสวยตลอดอ๋อพี่กอยสวยใช่ไหม
พี่กอย พี่กอยสวยค่ะใจดีมากด้วยรักเด็กๆ
อุ้ย นี่ยอแม่พี่ให้ให้พระเจ้าอวยพรรักษาแม่ไม่ใช่ยอลูก
พระเจ้าอวยพรนะคะคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ คุณยาย นี่อ่า ลูกเป็นผู้เชื่อใหม่นะคะ คุณยายค่ะ <laughs> ค่ะ ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่า
บอกให้คุณยายมารู้จักพระเจ้า
ให้คุณยายมารู้จักพระเจ้าแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าพระเจ้า
พบพระเจ้าอ่ะทำ
ผู้ เป็นผู้ช่วยผู้ยิ่งใหญ่
เป็นเป็นผู้ช่วยผู้ยิ่งใหญ่นะคะ คุณยายค่ะ ขอให้พระเจ้าอวยพร ขอให้พระเจ้าเสริมกำลังรักษาคุณยายให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
รักษา ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่คะ หนูชื่อเขียวนะคะ เป็นผู้เชื่อใหม่ เป็นผู้เชื่อใหม่อะค่ะ แล้วก็หนึ่งปีเต็มแล้วที่ได้มีความเชื่อในพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้สร้างโลก นะ ก็มีประสบการณ์หลายๆอย่าง ช่วงที่ไม่สบายก็ได้พึ่งพาพระเจ้า แล้วก็เข้าเฝ้าพระเจ้าอธิษฐาน แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกครั้ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรที่ไม่ค่อยสบายใจอ่ะ ถึงในฐานะที่เป็นผู้เชื่อใหม่แล้วก็จะอธิษฐานให้คุณแม่ มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอพระเจ้าดูแล ขอพระเจ้าดูแลคุณแม่ มีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่เจ็บปวด ให้ มีสุขภาพที่แข็งแรงและรักษาให้หายป่วย ขอแม่มีกำลังใจและกำลังกายที่ดี นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ศรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ก่อนด้วย
สวัสดีค่ะคุณแม่
แม่ก่อนไม่สบาย
ค่ะ
ขอกำลังใจหน่อย
ค่ะคุณแม่สบายดีไหมคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ แม่คะขอพระเจ้าอวยพรแม่นะคะเนื่องในวันแม่แห่งชาติ
หนูชื่อ
และในทุกๆวันนะคะขอพระเจ้าอวยพรแม่ เสริมกำลังแม่นะคะ ให้เข้มแข็ง ให้กล้าหาญไม่กลัว ไม่หวาดหวั่นต่อสิ่งใด นะคะขอพระเจ้าที่จะทรงอยู่กับแม่ในทุกๆวัน ประทาน สันติสุขและความชื่นชมยินดีให้แม่นะคะ ขอให้แม่มีความสุขเนื่องในวันแม่แห่งชาติและทุกๆวัน ที่แม่จะมีอายุยืนยาวนะคะที่จะอยู่กับลูกหลาน ได้อีกนานแสนนานพระเจ้าเอ่อขอพระเจ้าอวยพร นะคะทูลขออธิษฐานเผื่อแม่โดยพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน